สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านน้องสเมนต้านำเมนูไข่ม้วนไส้กรอกมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้ตอกไข่2ฟองใส่ถ้วยค่ะ ใส่นมสด 2 ช้อนโต๊ะตามลงไปค่ะ ใส่เกลือป่นและพริกไทยป่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยตามลงไปค่ะ และตีๆให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นให้นำส่วนผสมไข่ที่ได้มากรองเพื่อให้ได้ไข่ม้วนที่มีเนื้อเนียนละเอียดค่ะ หลังจากนั้นให้ยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนใส่เนยครึ่งช้อนชาตามลงไปค่ะ เมื่อเนยละลายแล้วจึงใส่ส่วนผสมไข่ตามลงไปค่ะ และนำไส้กรอกวางตามลงไปค่ะ ม้วนไข่จากด้านหนึ่งมาหาอีกด้านหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นให้นำไข่กลับไปยังที่เดิมและเทส่วนผสมไข่ตามลงไปอีกครั้งค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมไข่หมดค่ะ หากกระทะเริ่มแห้งแล้วให้ใส่เนยเพิ่มเติมได้นิดหน่อยค่ะ นี่คือไข่ม้วนที่เพิ่งทำเสร็จค่ะ ให้ตัดไข่ม้วนเป็นชิ้นๆพอคำและเสิร์ฟได้เลยค่ะ